มาลองกินข้าวขยำหอมแดงตามเชฟอินกันค่ะทุกคน เจาะไข่ ให้มันไหลผ่านข้าวอย่างนี้ปะ คือหอมมาก ไข่ดาวกรอบๆอย่างเงี้ยนะทุกคนฟินมาก ไข่แดงแบบ ฉ่ำๆ กินกับแตงกวาเย็นๆนะทุกคน หอมแดงกับไข่เลยค่ะทุกคน